สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาแนวทาง ชุดสามตัวบนของน้าอ้วนมาฝากค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นชุดตัดเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นให้มา ชุดตัดอ่าสองตัวห้าเจ็ดเก้า แล้วก็หนึ่งเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนาะค่ะ แล้วก็เป็นชุดเต็มเอาชุดเต็มมาฝากนำค่ะพี่น้องค่ะ นี่ชุดเต็มของเพิ่นนะคะเด้อเจ็ด หกแปดห้าเจ็ดเก้าห้า หกเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดสองหกหกหนึ่งเจ็ดเจ็ด แล้วก็สองหกห้า แล้วก็หนึ่งเจ็ดหกค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาแต่ เอาจุดสามตัวบน ของน้าอ้วนแล้วก็ของแอดหน้ามาฝากค่ะพี่น้องค่ะ ชุดตัดให้เรียบเรียบร้อยของแอดหน้านี่เข้ามา สี่งวดแล้วเด้อค่ะสามตัวตรงๆค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่ามันหลายตัวเนาะค่ะเนาะ อ่า อันจุดแดงๆนี่คือตัดออกไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เหลือบ่กี่หางเนาะค่ะ เลือกเบิ่งกันค่ะพี่น้องค่ะ สี่หนึ่งเก้ากับสี่สามเก้านี่ก็คือ ของมักของชอบค่ะพี่น้องค่ะ เหลืออยู่หนึ่งหางสองหางสามหางสี่หางห้าหกเจ็ดและเจ็ดตัวค่ะพี่น้องค่ะ เอาไว้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ เหลืออยู่สี่ศูนย์สองสี่ศูนย์สามสี่หนึ่งสองสี่หนึ่งสาม แล้วก็ สี่ห้าเจ็ดสี่ห้าแปด สี่สามเก้าแล้วก็สี่หนึ่งเก้า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นี่ชุดเต็มค่ะพี่น้องค่ะ ชุดเต็มเพิ่นสิมีเอ่อ หลักร้อยมีเลขสามกับเลขสี่แต่ว่าเพิ่นฟันสี่ค่ะพี่น้องค่ะก็เลยเอาชุดนี้มาฝาก ต่อไปเป็นของเอสอ่า JP ค่ะพี่น้องค่ะ ให้มา สี่ตัวสี่หางแนวทางบนเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบสองปีหกห้า แนวทางบนสี่หางงวดที่แล้วกับเขาศูนย์แปดงวดนี้ให้มาหนึ่งห้าสามห้าหนึ่งหกสามหกค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ คลิปนี้ให้บนค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นำเด้อจ้า โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ